เฮ้ย อันนี้ลงเปอร์เซ็นต์ให้หมดได้ไหม ลงเปอร์เซ็นต์ให้หมด นี่ไงขอปุ๊บลงเปอร์เซ็นต์ให้หมดไหมล่ะ <laughs> เกมแม่ง เกมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วจะไม่ให้คนอื่นเขาด่าได้ไงดูดิเนี่ย <laughs> ขอให้ลงเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห <laughs> สองดอก ขอลงแบบค่าเดียว ค่า speed อย่างเงี้ย ลง speed อย่างเดียวสิ ขำๆ <laughs> กูขออะไรให้ตรงข้ามหมดเลย รุ่นนี้มันต้องเป็นพวก crit rate crit dam ATK มีต้านทานอีก อุ้ย <laughs> อ่ะ ลงโชว์สักที นั่นไง โอ้โห เพื่ออะไรครับ หมดพลังเล่นเลย เพื่ออะไรเนี่ยเกม กูว่าไปตีให้มันช้ำ เก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์ก่อน